สวัสดีครับ ในที่สุดก็ Phyrexia All will be One Set Booster ก็เข้ามาไทยแล้วนะครับ แต่อีก2สัปดาห์ชุดใหม่ก็จะออกแล้ว โอเค จะมาแกะกันดูกันว่า ยังคุ้มที่จะเปิดอยู่ไหม เซตนี้ก็ เป็นของ All will be One นะฮะ ดูว่าจะมีอะไรบ้างนะ ก็จะเป็นเหมือน set booster ปกตินะครับ ทั้งซองจะมีทั้งหมด ทั้งบล็อกจะมีทั้งหมด30ซองนะฮะ ก็ตามนี้เลยแถวละ10ซองนะครับ โอเค เดี๋ยวมาแกะกันนะว่า มีอะไรบ้างนะ ซองแรก ใน booster ก็เหมือนเดิมจะมี art card มาให้นะครับ ก็สุ่มว่าจะเป็น ลายเซ็นหรือเปล่านะครับ ก็ต่อด้วยการ์ด land นะครับ art card เป็นมอนแดกนะครับ แล้วก็จะมี common uncom ประมาณ 7-8 ใบนะครับ 6 7 8 นะฮะแล้วก็จะต่อด้วยการ์ด rare หรือ mythic นะฮะ อาทักซ่านะครับใบแรก สองแล้วอาทักซ่าเลยนะ Grand Unifier นะครับ มีทุกสียกเว้นสีแดงก็คือไล่7นะฮะ Phyrexian Angel เป็น mythic rare นะครับ Legendary Creature ไล่7ได้7 7 Flying Vigilance Deathtouch Lifelink นะครับ แล้วก็ เมื่ออาทักซ่าลงมาในสนาม จะดู จะโชว์นะครับ จะโชว์10ใบ บน top นะฮะ แล้วก็เลือกตาม type แล้วขึ้นมือนะครับ ที่เหลือไว้ใต้กองนะครับ random ซองแรกก็ดุดันนะครับ Phyrexian Arena ต่อนะครับ ก็เป็นการ์ด reprint นะครับ จากราคาสูงๆก็ จับต้องได้นะฮะ Adaptive Spore Singer นี้เป็น Common และก็อันนี้เป็น The List ด้วยนะฮะ ชุดนี้ The List จะมีการ์ดสี fighter นะครับ อันนี้เป็นการ์ด2สีนะครับ Selesnya Shield of the Oversoul นะครับ Common นะครับ เลย เดี๋ยวจะพยายามไปให้เร็วขึ้นนะ เพราะว่ารู้สล็อตกันแล้ว เนื่องจากมันไกลนะ เนื่องจากมาช้าก็ การ์ดรู้กันหมดแล้วนะฮะ Red Sun Twilight ครับ ฟอยเป็นไทวาสแตน uncommon นะฮะ ไม่ใช่ The List นะครับ ลาสก้านะครับ เป็น borderless Land ก็สุ่มว่าเป็นฟอยล์หรือเปล่านะอันนี้เป็นฟอยล์ Zenith Chronicler นะครับ Free from Fetch นะครับ จะมีอะไรมาอีกไหมนะสองได้อาทักซ่าแล้วเงียบเลย สีแดง Slow Bat นะครับ Iron Goblin Glistener Seer Common นะฮะ The List นะครับ ชุดนี้ไม่มีการหลอกนะ Artifact นะครับ Tablet of Completion มากับ Slaughter Singer นะครับ อาจจะเป็นการสีไฟเตอร์นะฮะ ไม่ใช่ <laughs> เท้านอตนะครับ Urza's Apprentice นะครับ slot Mythic เลยทีเดียวนะครับสำหรับ The List นะฮะ ลายเซ็นนาฮิลี่นะครับ ลายเซ็นใบที่1นะครับ ส่วนใหญ่ ที่ดูมาก็มีวอน3ใบนะครับ อันนี้เป็น เพโรเกอร์นะครับ ไทวานะฮะ Sheoldred Head Cleaver นะครับ มี Quicksilver นะครับ เป็น common อันนี้ก็เป็นลูก้านะครับ Mythic Rare ใบที่2นะครับไล่5เป็นกูลนะฮะ2แดงเขียวแล้วก็ Phyrexian แดงเขียวนะครับ เป็น Planeswalker ลูก้า ก็ได้5 Loyalty นะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะถ้าเกิดเราจ่ายเป็น Phyrexian Cost นะครับจะลงมามี เม็ดลดลง2นะครับ ก็จะเป็นลงมา3เม็ด ถ้า1คือบวก1จะสร้าง จะ add เขียวแดงนะครับแล้วก็จะสามารถเล่น เอาไว้เล่น creature กับ ability ของ creature เท่านั้นนะครับแล้วก็จะมีท่า-1จะสร้าง 3-3 Green Phyrexian Beast นะครับ เป็นโทเค็นที่มี Toxic 1นะครับแล้วก็จะมีท่าไม้ตายก็คือ-4นะครับลูก้าจะยิง X damage แบ่งได้นะครับ X คือจำนวน เท่ากับพลังของมากที่สุดของเรานะครับ ในตอนที่เรา activate ability นี้ และใบที่2เป็นจอคาดีนฟอย อันนี้ก็ rare foil junk นะฮะ rare foil เอาไว้ที่ rare ละกัน The List นะครับแถวแรก The List ยังไม่หมดนะ Land foil อีกแล้ว Artifact Blade of Shadow Foil เป็น Molten Reboot นะครับ Common The List เป็นสีเขียวเก่ามาเลย Elephant Glass นะครับ ใบนี้ไม่ทราบราคานะครับ ไม่ใช่ The List นะครับ มิกรอสนะครับเขียวแดง Apostle of Invasion นะครับ Uncom นะ ซองสุดท้าย โอ้ ไม่ใช่ลายเซ็นนะฮะ เชียวเด็ดเอ้ยไม่ใช่อิเลสนอนนะครับเวอร์ชั่นจุนจิอิโต้นะ สำหรับ art card Artifact Soulless Jailer มากับ Feed the Infection นะครับ แถวต่อไป นิซานะครับอันนี้ก็ยังไม่เซ็นนะ สีเขียว Venerate Rotpriest นะครับใบนี้โอเคอยู่นะครับ เมียคินสมิธ common นี่ไคโตะนะครับ มันติจะมี แค่ไม่กี่ใบนะ เป็นแค่2ใบเท่านั้นนะไคโตะมาอีกแล้ว เพนฟอย สีฟ้า อันตัดนะครับ Shielded Edict The List นะครับ Saheeli Rai Mythic The List ใบที่2นะครับแทบจะไม่หวังอะไรแล้วตอนนี้ ยังไม่ได้ Street Fighter นะ นี่ลูก้านะครับ Glass นะครับ Unstoppable Juggernaut นะครับลังเห็บนะครับ Scale Hive แล้วก็ Skittering นะครับ Uncom มี Might Overseer การ์ดจาก Jump Start นะฮะ นี่โคเจนลอตพีทมี Uncom Land นะฮะซีโคมครอสโครส สีเขียวโอ กอกเกอร์โทร land เพิ่งมาใบแรกนะ อันนี้ uncom Staff of Completion นะครับ Mystic ไล่3 Artifact มันจะคล้ายกับ Domination นะ แต่ว่าจะจ่าย Life แทน tap จ่าย1 Life หรือ Target Permanent ของเรา tap จ่าย2 Life Add 1 mana อะไรก็ได้ tap จ่าย3 Life Proliferate tap จ่าย4 Life จั่วนะครับ แล้วก็จ่าย5 Untap ใบนี้ขึ้นมาใหม่ได้นะครับ Mirran Safe House เป็น rare foil นะฮะ โอ้ The List นะครับ Glacian Power Stone Engineer อันนี้เป็น uncom นะฮะ rare foil ใบที่2นะครับ rare foil เละมาก ลายเซ็นนะครับ อันนี้จะเป็นการ common uncom สักอย่างหนึ่ง โอ้โห กลาสมาอีกแล้ว Unstoppable Juggernaut Tyrannox Atrocity common นะครับ ลายเซ็นใบที่2แล้วนะครับ land land นะครับ Monumental Facade Cacophony Scam นะครับ Uncom เฮ้ย โอเค มือไปโดนนะฮะ คริสซ่า common นะครับ เดอะริฟแถวที่2นะครับ สีดำ Black Sun ซอเบตนะครับ และก็ The List สีดำ Chain of Smoke นะครับวันนี้ก็น่าจะมีราคาอยู่นะครับ เอาไว้ combo กับลีน่า อาจารย์นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อิซูรี่ land ซิคอนะครับ Agent Against All Odds นะครับ M 2ใบเองนะตอนนี้ ถ้าไม่นับ The List อีก2ใบ ค่อนข้างที่จะน้อยมาก แถวที่3ครับ เคมบ้า Resistance Reunited Reunite ก็ได้ เริ่ม หลอนๆแล้วตอนนี้ M แค่2ใบเองเหรอ มาแล้ว มอนแรกนะครับ M ใบที่3 กอรี่โดมินัส ไล่4ได้4-4 Phyrexian Horror ถ้าเกิดมีโทเค็นถ้าเกิดเราสร้างโทเค็นนะครับในของเรา จะเบิ้ลมาอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีจ่าย1 Phyrexian ขาว2ใบ2เม็ด แล้วก็ sac 2 Other Artifact หรือ Creature นะครับ ตัวนี้จะ put เม็ด Indestructible นะครับ โอเคได้มอนแรกนะครับเป็นใบ mythic ใบที่3ค่อย ฟื้นใจขึ้นมาหน่อยนะแต่ก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับ จะมีอะไรช่วยเราได้อีกบ้าง ไมโอเวอร์เซียนะครับใบหลังเหมือนจะเห็นเป็น borderless foil นะครับ Evolve Spinoderm และก็ มากับ เลีย ไอเวอร์ Bane of Base Hole นะฮะ The List ไหมครับ Gate Verdict The List นะฮะ The List ใบที่6นะครับ และฟอยล์ใบที่3แทบจะไม่เหลือรุ่นละ เมีย คินสมิธนะครับ แลนคอปเปอร์ไลน์กรอกนะครับ ฟอยเป็นบาร์แบทเทิลฟิต เดี๋ยวจะเร่งแล้วครับเพราะว่า ฟอยน่าจะหมดโควต้าไปแล้วนะ อาจจะมีมิสติกนะครับนี้เป็น ลายเซ็นนะครับ สีฟ้าบูซัน มากับสีแดงอันคอมนะฮะ เดอะลิสไม่ใช่ ฮีเลสนอน รูปมาแล้วนะตัวจะมาไหม น่าจะเป็นบอลเลตแลนด์นะฮะ เลเซอร์เวิร์ดนะครับ สีดำอาร์คฟีน of the Dose นะครับ อันนี้อาจจะเป็นสีไฟเตอร์ก็ได้นะฮะ The Howling Abomination นะครับอันนี้สีไฟเตอร์อันนี้เป็นบังก้านะฮะ บังก้าเวอร์ชันใหม่นะครับ โอเค นับเป็น The List นะฮะตัวนี้ จะมีอีกไหมนะดูกัน ทรุมนะครับ Artifact Non Wellspring Fernard Punisher แล้วก็ไม่มี The List อีก2ซองสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ The List 1ซอง เมลิล่า ซีนิวมากับ Quicksilver นะยังไม่ถึง Land Laser Word อีกแล้วนะฮะลั่นหรือเปล่า สีเขียวนะฮะ Uncom Common แล้วก็ ไม่ใช่ The List ซองสุดท้าย อะไรจะช่วยได้นะครับตอนนี้มีแค่ 3M เท่านั้นนะฮะ อทักซ่านะครับ Coming Bird นิสานะครับ Ascent Animist ไล่7นะครับจะมี2 Phyrexian Cost ได้นะครับ ผมจะได้7เม็ดนะครับแต่ถ้าเกิดใช้2 Phyrexian ก็จะเป็น5เม็ดนะฮะ เอ๊ะหรือว่าลบไป2น่าจะลบไปลดตามจำนวนที่ใช้นะครับ ถ้า1ก็คือจะสร้าง x x x คือพลังตามจำนวน royalty ของนิสานะครับแล้วก็-1 destroy target artifact หรือ enchantment -7 creature ทุกตัวจะบวก1บวก1ตามจำนวน forest ของเรานะครับแล้วก็จะ gain trample ด้วย ตัวการ์ดแห่นะฮะ Exuberant Balance Fueling นะครับ ก็ไม่ใช่ The List นะครับโอเค ก็จบแล้วกับการเปิด set booster ให้ดูนะครับเพราะว่า ชุดนี้มาค่อนข้างที่จะ late นะฮะ สำหรับ set booster นะครับได้ M มาแค่4ใบ ตามนี้นะฮะแล้วก็สี fighter 1ใบนะครับ ก็นี้ถือว่าเป็น The List ที่ดีนะครับแล้วก็ The List M นะฮะที่ไม่รู้จะนับเป็น M ได้หรือเปล่า แล้วก็กอง land กองฟอยล์นะครับแล้วก็กอง Borderless Land นะครับตามจำนวนซองที่เปิดเลยนะฮะ บางอันก็เป็น rare บางอันก็เป็น normal บางอันก็เป็นฟอยล์นะฮะ แล้วก็ลายเซ็นนะครับได้ประมาณ3ใบ มันจะมีนาฮิลี่แล้วก็อันนี้จะเป็นของ deck command card commander นะครับแล้วก็จะมีอีกใบหนึ่งนะซึ่งอยู่ไหนก็ไม่รู้อยู่นี่ฮะ น่าจะหมดแล้วแล้วก็ได้การ์ด รูปของจูจิอิโต้ใบหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่ลายเซ็นนะฮะ โอเค จบแล้วการเปิดวันนะฮะ ก็วันไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับพบใหม่ก็น่าจะชุดหน้าเลยนะครับ ระหว่างนี้ก็จะมีคลิป Secret Lair เปิดเล่นๆมาอีกมาให้ชมกันสักนิดหน่อยนะครับระหว่างรอ ชุด March of the Machine นะครับไม่รู้ได้ถูกหรือเปล่านะ โอเคพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ เย้ นี่ก็ของไม่ได้ใช้นะ ขอแยกไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอเคพบกันใหม่คลิปหน้าครับ